คุณเคยสงสัยชีวิตตัวเองไหมว่าทำไมตัวคุณถึงเกิดมาแล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ ซึ่งคำตอบแรกที่เราคิดถึงกันก็คือ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ ใช่ค่ะ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะใช้ชีวิต มีชีวิตแบบที่เราต้องการได้ และทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญ ให้พลังงานกับมัน คุณเป็นคนดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณเอง ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ทั้งสิ่งที่คุณต้องการและไม่ต้องการ เช่น เพื่อนๆที่อยู่รอบๆตัวคุณ งานที่คุณทำอยู่ ผู้คนที่คุณมักบังเอิญพบเจอ หรือแฟนของคุณ ทุกอย่างคุณเป็นคนกำหนด บางคนอาจจะบอกว่า ไม่ใช่ ฉันไม่ได้อยากได้ชีวิตแบบนี้ ฉันอยากจะรวย ฉันอยากมีแฟนดีๆ ที่รักฉัน ไม่เจ้าชู้ หรือไม่กินเหล้าเมายา แต่ที่ฉันได้มา มันตรงข้ามทุกอย่างเลย คุณรู้ไหมว่าทำไม คำตอบก็คือ คุณเองนั่นแหละ เป็นคนที่คิดถึงผู้คนเหล่านี้ หรือสถานการณ์เหล่านี้ ให้มันเข้ามาในชีวิตของคุณ ยิ่งถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี ที่มันผ่านไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องที่คุณไม่อยากได้ไม่อยากเจอ คุณก็ยิ่งจะฝังใจ คุณบอกว่าอยากได้แฟนดีๆ ไม่เจ้าชู้ ไม่กินเหล้าเมายา รักคุณ แต่สิ่งที่คุณคิดกลับตรงกันข้าม พอมีใครเข้ามาคุณก็จะคิดว่ามันจะดีหรือเปล่า มันจะเหมือนคนเก่าไหม แล้วคุณก็ตัดสินไปว่ามันต้องเป็นเหมือนคนก่อนแน่ๆเลย ยิ่งคุณกลัวมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งดึงดูดคนที่ไม่ดีที่มีคุณสมบัติตรงข้ามกับความต้องการของคุณเข้ามาเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะคุณให้ความสนใจมัน ใส่ใจมัน ให้ความสำคัญกับมัน ซึ่งมันจะทำให้คนที่คุณเจอในชีวิตของคุณ มีลักษณะคล้ายๆกับคนก่อน และสุดท้ายคนพวกนี้ก็จะเหมือนกันในความคิดของคุณ แล้วก็เข้ามาทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ชอบสามีกินเหล้า เพราะคนแรกมันก็กินเหล้า ไม่เอาการเอางาน พอคุณเลิกไป คนที่สองที่เข้ามาก็เหมือนเดิม เพราะคุณบอกกับตัวเองว่าคุณต้องเจอกับคนเดิมๆอีกแน่ๆเลย ถ้าคุณเป็นคนชอบนินทา คุณก็จะดึงดูดคนที่ชอบนินทาเหมือนกับคุณเข้ามา เพื่อนของคุณก็จะชอบนินทาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ ที่เข้ามาในชีวิตคุณจะเหมือนกันหมด เพราะอะไร เพราะพลังงานเดียวกันจะดึงดูดเข้าหากัน แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยน ไม่เอาสังคมแบบเดิม อยากเจออะไรใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ เพื่อนที่ดีที่คอยสนับสนุนเกื้อกูลกัน คุณก็จะต้องเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนที่ตัวเอง คุณต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน เพราะคุณไม่สามารถไปเปลี่ยนใครๆ ให้เป็นแบบที่คุณต้องการได้ นอกจากการเปลี่ยนตัวเอง อยากได้คนดีๆเข้ามาในชีวิต เช่น กัลยาณมิตร คุณก็ต้องทำตัวเองให้เป็นคนแบบนั้น พูดดี คิดดี มีแต่พลังงานบวก มีความสุขกับชีวิต ง่ายๆ ไม่วุ่นวาย คุณก็จะดึงคนที่แบบเดียวกันเข้ามา อะไรที่คุณไม่ชอบ คนที่ไม่ดี สิ่งแวดล้อมที่ไม่ใช่ คุณก็อย่าไปให้ค่า อย่าไปให้ความสนใจ ถ้าคุณไม่สนใจไม่ให้ค่ามัน มันจะค่อยๆหายไป เพราะมันจูนกันไม่ติด พลังงานลบกับบวกจะผลักกันออกโดยอัตโนมัติตามธรรมชาติ บวกดึงดูดบวก ลบดึงดูดลบ อยากได้แบบไหนให้ทำตัวแบบนั้น จูนตัวเองบ่อยๆ โดยการทำสมาธิ ทำใจให้สงบ อยู่ในโฟลว์ของพลังงานธรรมชาติ อย่าทำตัวเหมือนคนอื่นทั่วๆไป เพราะคุณรู้แล้วว่ากฎแรงดึงดูด พลังของการดึงดูดมันมีอยู่จริง และมันมีผลกับชีวิตของคุณ คุณต้องรักษาพลังงานของตัวเอง Happy Easily ทำตัวมีความสุขแบบง่ายๆ และอยู่กับเรื่องง่ายๆในชีวิต แล้วคุณจะดึงดูดคนดีๆ เรื่องราวดีๆเข้ามา จำไว้นะคะว่า อย่าพยายามเปลี่ยนใคร แต่จงเปลี่ยนตัวเอง เพราะมันง่ายและเห็นผลทันใจ ตัวเราเองจะรู้ดีว่าชีวิตเรากำลังเปลี่ยนไปตามแบบที่เราต้องการหรือเปล่า ลองเอาไปฝึกดูนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ